สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เงินทองของใกล้ตัวคุณอยู่กับเบนซ์อธิคุณนะครับวันนี้เนี่ยจะมาชวนทุกคนนะครับไปยื่นภาษีของปี 2564 กันนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะว่าแบบเฮ้ยมันมีเรื่องของตัวคริปโตเข้ามาด้วยนะครับจริงๆมันมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทันสังเกตนะครับก็ปีที่ผ่านมานะครับก็มีคนไทยเข้าไปเทรดคริปโตกันพอสมควรเลยนะฮะคราวนี้เนี่ยก็มีเรื่องของตัวภาษีที่มันตามมาใช่ไหมซึ่งถ้าใครไปเทรดแล้วได้กำไรนะครับผมแนะนำว่าอาจจะต้องรอก่อนอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวภาษีเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นในแง่ของการปฏิบัติจริงนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไปซื้ออย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ขายอะไรอย่างเงี้ยก็ยื่นได้เลยอันดับแรกที่เราต้องเตรียมนะครับคือเรื่องของตัวพวกเอกสารต่างๆนะพวกค่าลดหย่อนพวกประกันชีวิตประกันสุขภาพนะครับพวกดอกเบี้ยเงินฝากหรือว่าตัว50ทวินะครับซึ่งถ้าบริษัทใครนะครับทำพวกสลิปการจ่ายเงินเดือนอะไรเงี้ยผ่านทางระบบนะฮะเขาแบบส่งเป็นไฟล์เอกสารมาอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะหยิบไฟล์ตรงนั้นนะครับมาอัปโหลดแล้วก็ส่งให้กับทางกรมสรรพากรได้เหมือนกันนะบางที50ทวิมันอาจจะใช้เวลาแต่ว่าถ้าเรามีเอกสารตัวเนี้ยมันทำมาจากระบบนะครับก็ยื่นได้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
เริ่มต้นเราก็ต้องเข้ามาที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรก่อนนะครับ โดยที่ปีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะยื่นได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 8 เมษายนหลักการก็จะคล้ายๆแบบเดิมเลยนะครับ อันดับแรกเราก็กดยื่นออนไลน์ เมื่อกดมาแล้วนะครับ มันก็จะมาที่หน้า e-filing นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับ ก็กดสมัครสมาชิกก่อน แต่ว่าถ้าใครเคยสมัครสมาชิกไว้แล้วก็กดยื่นแบบออนไลน์ได้เลยนะครับ ส่วนตัวนะครับลืม password ทุกปีนะฮะ อันนี้ก็กดลืมรหัสผ่านไป แล้วก็เปลี่ยน password อะไรให้เรียบร้อยแล้วเราก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาปีนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มการยืนยันตัวตนเข้ามาโดยใช้ OTP ก็กรอกเบอร์ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่ก็ใส่เบอร์ใหม่ไปได้เลย แล้วก็กดขอรหัส OTP นะครับ เราก็ใส่รหัส OTP เข้าไป เมื่อเข้ามาที่หน้านี้เนี่ยเราก็กดยื่นแบบภงด 90/91 ได้เลยนะครับ เพราะว่าภงด 94 เนี่ยจะต้องยื่นตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วนะครับ มันจะเป็นภาษีครึ่งปี นะ กดยื่นแบบที่ภงด 9091 นะครับ อันดับแรกที่เราเข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวนะฮะ จะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่ แล้วก็สถานะสมรสนะครับ ก็โสดก็ใส่โสดนะครับ สมรสแล้วก็ใส่สมรสไปนะครับ หรือว่าถ้าใครจะแก้ไขข้อมูล มีการแก้ไขที่อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็กดแก้ไขได้นะครับ เสร็จแล้วเรากดถัดไปได้เลย ในส่วนต่อมาจะเป็นเรื่องของตัวรายได้นะครับ ก็รายได้ทุกอย่างของเรานะครับ จะต้องมากรอกตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากเงินเดือน ค่าจ้างอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้การที่เรารู้ประเภทเงินได้ของเรานะว่าเป็นประเภทไหนจะช่วยทำให้เรายื่นภาษีได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเราสามารถที่จะกดตรงเครื่องหมายคำถามนะครับ เพื่อดูรายละเอียดของแต่ละประเภทได้เลยเนาะ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของเงินได้แต่ละประเภทก็จะมีการหักค่าใช้จ่ายที่มันแตกต่างกันไปอีกนะครับ บางอันสามารถที่จะหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ บางอันสามารถหักค่าใช้จ่ายตามจริงได้นะครับ ซึ่งการหักค่าใช้จ่ายแบบตามจริงเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องยื่นหลักฐานไปด้วยนะครับ ก็อัปโหลดพวกรูปหลักฐานเข้าไปนะ แต่ว่าถ้าหักแบบเหมาเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยื่นไปนะวิธีการกรอกนะครับ เราก็กดที่ระบุข้อมูลได้เลยเนาะ เลือกประเภทเงินได้แล้วก็กดระบุข้อมูลไป เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะให้เราใส่เงินได้นะครับ อย่างอันนี้ผมใส่เป็นเงินเดือนนะครับ ก็ใส่ไป โดนหักภาษีณที่จ่ายไว้เท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ไป เลขผู้จ่ายเงินได้ก็คือเลขทะเบียน เลขผู้เสียภาษีของบริษัทนะครับ เราก็ใส่ไปนะ คราวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดูรายละเอียดการคำนวณได้นะครับ ซึ่งมันจะบอกเลยว่าเงินได้ที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ เราโดนหักภาษีณที่จ่ายไปเท่าไหร่ เราหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้กดดูได้เนาะ เราก็กดบันทึกได้เลย นะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของตัวเงินปันผลจากหุ้นนะครับ จะเป็น 40 วงเล็บ 4 วงเล็บขอไข่นะครับ เมื่อเข้ามาเนี่ย ถ้าใครยังไม่เคยทำ Investor Portal นะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปทำนะครับ มันจะช่วยให้เราไม่ต้องมานั่งกรอกเองทีละตัวนะฮะ มันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เสียเวลาประมาณหนึ่งนะครับ วิธีการผมมีทำไว้แล้วนะครับ ตามคลิปนี้ด้านบนเลยนะครับ กดดูได้ที่ตรงตัว i ด้านบนเลยนะครับ แต่ว่าในนี้เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆนะครับ ก็คือหลักๆเราเข้าไปที่เว็บไซต์ของตัว Investor Portal นะครับ เรากด Login เข้าไป ถ้าใครยังไม่มีก็ไปกดสมัครนะฮะ แล้วก็มาที่ไฟล์ยื่นภาษีนะครับ แล้วก็เลือกปีภาษี แล้วเราก็กดเลือกรูปแบบไฟล์นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย อันนี้เราก็จะได้ไฟล์มาไฟล์หนึ่งใช่ไหมฮะ คราวนี้เรากดอัปโหลดข้อมูลจาก TSD ได้เลยนะครับ เมื่อกดอัปโหลดข้อมูลจาก TSD เนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกไฟล์ เราก็เลือกไอ้ไฟล์ที่เราไปโหลดมานะครับ แล้วก็กดอัปโหลดไป คราวนี้เนี่ยข้อมูลพวก ปันผลจากหุ้นทั้งหลายเนี่ยนะครับ มันจะเข้ามาตรงนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็จะบอกว่าเรา ได้เงินปันผลเท่าไหร่ เรามีเครดิตภาษีเท่าไหร่ เราหักภาษีณที่จ่ายไว้เท่าไหร่ อันเนี้ยสะดวกมากเลยนะครับ เสร็จแล้ว ก็มากรอกในส่วนของตัวดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ ดอกเบี้ยเงินฝากผมก็มีโดนหักภาษีณที่จ่ายไว้ เราก็กรอกไปนะครับ เมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของคริปโตนะครับ คริปโตก็กดมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก 2 อันข้างล่างเนี่ยนะครับ มันจะเป็นของคริปโต ซึ่งอย่างที่บอกว่า ใครที่เทรดแล้วได้กำไรนะครับ ให้รอดูท่าทีของทางกรมสรรพากรอีกทีนึงละกัน เพราะว่า อย่างตัวข้อกำหนดล่าสุดเนี่ยก็เหมือนจะมีความขัดแย้งกันนิดหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูประกาศอย่างเป็นทางการละกันนะครับ ใครไม่มีก็กดกรอกไปก่อนได้เลยนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะฮะต่อมาเขาจะให้เรากรอกค่าลดหย่อนนะครับในส่วนของค่าลดหย่อนเนี่ยหลักๆก็จะแบ่งอยู่ด้วยกันประมาณ 4-5 ประเภทนะครับ โดยอันดับแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวค่าลดหย่อนส่วนตัวแล้วก็ครอบครัวนะอย่างเรามีเงินได้นะครับเราก็จะมีค่าลดหย่อนอยู่แล้ว 60,000 บาทนะครับถ้าเลี้ยงดูบุตรอีกอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดานะครับหรือว่าซื้อประกันสุขภาพให้บิดามารดานะครับก็สามารถที่จะเอามาลดหย่อนภาษีได้แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ในแต่ละตัวของมันนะครับเราสามารถที่จะกดตัวเครื่องหมายคำถามเพื่อดูรายละเอียดได้นะบางทีเนี่ยเราอาจจะลืมนึกถึงสิทธิ์ตรงนี้ไปก็ได้นะครับใครมีสิทธิ์ก็อย่าลืมสำรวจสิทธิ์กันด้วยนะครับตรงนี้ ตัวต่อมาก็คือค่าลดหย่อนพวกด้านการออมและการลงทุนนะครับ ก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับบางบริษัทมีถ้าเราทำไว้เราก็ใส่ลงไปนะครับกบข.กองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชนนะครับพวกกอช.เงินกองทุนประกันสังคมกองทุนประกันสังคมใครที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับก็จะมีให้กรอกเราก็กรอกไปนะครับเบี้ยประกันสุขภาพเราซื้อไว้ไหมประกันชีวิตนะครับ ซื้อไว้หรือเปล่า IMF SSF นะครับใส่ไปให้หมดเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วเรากดถัดไปได้เลยนะครับ เมื่อเรากดถัดมาแล้วนะครับมันก็จะมาอยู่ที่หน้าตรวจสอบข้อมูลซึ่งในหน้านี้เนี่ยจะเป็นสรุปเลยนะครับว่าเงินได้ทั้งปีของเราเนี่ยเท่าไหร่เรา หักค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อนได้เท่าไหร่นะครับกดดูรายละเอียดได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ภาษีที่ต้องชำระ จะต้องชำระเท่าไหร่เรามีหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้แล้วเท่าไหร่เราได้เครดิตภาษีคืนเท่าไหร่แล้วก็สุทธิแล้วเนี่ยเราจะได้คืนหรือว่าเราต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่นะครับกดดูรายละเอียดกดดูการคำนวณได้เหมือนกันถัดมาข้อสุดท้ายนะครับอันนี้สำคัญมากถ้าใครต้องจ่ายภาษีเพิ่มเนี่ยก็คือถ้าเราต้องจ่ายเกิน 3,000 บาททางรัฐบาลเขาสามารถที่จะให้เราแบ่งชำระได้นะครับก็ผ่อนกันไปภาษีเนาะแต่ว่าถ้าใครได้เงินคืนนะครับก็ดูตามคลิปนี้ได้เลยถ้าใครได้คืนนะครับต้องการขอเงินคืนไหมถ้าต้องการขอคืนนะครับติ๊กลงไปเนาะไม่ต้องการกดไม่ต้องการนะครับหรือว่าคุณจะเอาเงินตรงนี้ไปอุดหนุนให้กับพรรคการเมืองไหมนะครับถ้าอุดหนุนก็กดอุดหนุนไปไม่ต้องการอุดหนุนก็กดไม่ต้องการนะครับ เมื่อเรากดถัดไปนะครับก็จะเป็นหน้ายืนยันการยื่นแบบและข้อมูลที่เรากรอกไปตรงเมื่อกี้เขาก็จะเอามาใส่ ในตัวแบบฟอร์มไว้นะครับเมื่อเรามั่นใจแล้วเราก็กดยืนยันการยื่นแบบได้เลยนะครับเมื่อกดเสร็จนะครับมันก็จะเป็นการบอกว่าเรายื่นแบบสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีสรุปนะเราชื่ออะไรเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับหมายเลขอ้างอิงการยื่นแบบนะครับแล้วก็เรากดปุ่มที่นำส่งเอกสารนะครับเราก็ถ่ายรูปพวกตัวสลิปต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น50ทวิเราก็ถ่ายรูปนะครับพวกใบเสร็จของประกันชีวิตประกันสุขภาพนะครับรูปตัวใบ หักภาษีหน้าที่จ่ายของตัวดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ ใครมีอะไรก็อัปโหลดลงไปให้หมดเลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ รอทางกรมสรรพากรเขาตรวจสอบข้อมูลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะคืนภาษีมาให้เราผ่านพร้อมเพย์นะครับ ถ้าใครไม่ทำก็อาจจะนานหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะส่งเป็นเช็คมาให้นะครับสำหรับใครที่ต้องการตรวจสอบเนี่ยว่าสถานะการขอคืนภาษีของฉันไปถึงไหนแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะฮะแล้วก็กดสอบถามการคืนภาษีนะครับ เราก็กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุลลงไปนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบได้เลยนะครับ เขาก็จะบอกว่าสถานะการคืนภาษีมันอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนเตรียมที่จะส่งคืนภาษีมาแล้วนะครับ
ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการยื่นภาษีของปี 2564 นะครับ จะเห็นได้ว่ารูปแบบเนี่ยมันเหมือนเดิมเลย จะมีแค่หน้าตาตัวเว็บไซต์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าดีนะครับ เพราะว่ามันเหมือนแบบอธิบายรายละเอียดเราชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็แบ่งเป็นสัดส่วนมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังจะยื่นภาษีนะครับ ใครที่เทรดคริปโตได้กำไรมาก็รออีกนิดนึงนะครับ ใครที่แบบ ยังไม่ได้ซื้อขายอะไรเงี้ยก็ยื่นไปเลยนะครับ ถ้าเรารีบยื่นก่อนนะครับ ถ้าเราได้เงินคืนมาเนี่ยเขาก็จะได้โอนเงินคืนมาไวขึ้นเนาะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือว่ามีคำถามนะครับ ก็พิมพ์ไว้ได้ในคอมเมนต์ได้เลย หรือว่าแวะมาคุยกันได้ที่ Facebook เงินทองของใกล้ตัวนะครับ แล้วมาทำเรื่องเงินทองให้เป็นของใกล้ตัวกันมากขึ้นกับเงินทองของใกล้ตัว สวัสดีครับ